อนคนโชคร้าย ที่โดน
โอ้ยมีใครบ้างคะเนี่ยสาว
พบแต่
สวัสดีครับ
แนะนำไปทีละตัวเลยปะคะทีละคนเลย
ขอเป็น
ๆน่าทานหรือว่าน่าทานคะ
ช่วย
ลองได้นะครับ
คำสาปร้าย
เอางี้ไหมคะ
สวัสดีครับคุณสิริ
ส
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไร
เบอร์เกอร์ครับ
อุ๊ยเบอร์เกอร์น่าจะคำใหญ่เต็มปากเต็มคำ
รักเสียที
อันนี้ต้องลองทานดูก่อนครับ
เป็นเจ้าของอยากมีคนจับ
เอางี้ไหมคะ
อีกคนชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อโอริโอครับ
โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดวงนี้จะคอยความ
แล้วคนนี้อะคะ
ชื่อเว
ดูแลอย่างดี
เว
ที่เธอ
โอ้โห
ทำให้ฉันไม่ต้องทน
เวที่แบบมีโปรตีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไม่มีแฟน
โอ้โห ยังไงหนูก็ทำได้อยู่แล้ว มามีแอบวิ่งไปดูก่อน ยังไงมามีก็ว่าหนูทำได้ค่ะหนูทำได้กันอยู่แล้วพลอย หนูเก่งกันอยู่แล้วพลอย วันนี้มีผับอะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตีมคุณหมอพยาบาลคนไข้นะคะ
อ๋อตีมคุณหมอพยาบาลคนไข้
ใช่ค่ะเชิญข้างในได้เลย แต่ว่าวันนี้มีเสือดาวด้วยนะคะลองไปดู
จริงค่ะเสือดาวผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคะ
ผู้ชายค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปค่ะแป๊บนึงค่ะ เสือดาวผู้ชาย ฮังเลลูก เสือดาวผู้ชาย
ไม่ได้ไปผับนู้นพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่เสือดาวผู้ชายวันนี้มีเสือดาวผู้ชายด้วยเร็วไปไป
ใช่เหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวหนูส่งพิกัดให้ครับ มาม่า มาม่าไปดูแล้วมีใช่เปล่า
มีเสือดาวผู้ชาย
มาม่าไปก่อนก็ได้หนูเรียกช่างแล้ว
จริงเหรอแล้วเขาเจอข้างในนะเขาบอกเข้าไปได้เลย
ได้ครับเดี๋ยวหนูไปเจอข้างใน
นายเสือดาว ด้านในเลยใช่ไหมคะ
ค่ะไปตามหา
มีเหรอ เธอ ฉันอยู่ในชื่อชีต้าโอเคไหม
เกลียด
เออชีต้าชีต้ามานี่หน่อย
ทำให้เรา
เออฟองนม
แต่ยังเหงาจะไม่มีเขา
เรียกเพื่อนเธอ
ไม่ได้อยู่คนเดียว
พี่บอยอยู่ไหนอะ
พอก็แค่สักคน
ตรงนู้น
ก็มาทำให้
พี่บอยไม่ได้พี่บอย
ใจฉัน ไม่เข้าใจ
โอ้ my god ดูดิ นายเสือดาว
เกลียดการพนันแต่ก็เคยเป็นเจ้ามือรำคาญมือถือแต่ฉันก็มีเกลียดจากความวุ่นใครๆก็รู้แต่ยังสั่งข้ามรู้กันอยู่ดีเกลียดการ
สวัสดีค่ะมนุษย์
หน้าตาแต่พอเจอดาราก็ลายเซ็นเกลียดคนอยู่เยียอึดอัดทุกครั้งแต่อยู่ในผับฉันก็ต้องเต้น
ฮังเสือดาวจริงฮังมาไม่ได้โกหก
สับสน วุ่นวาย เพราะใจมันร้ายไม่มีอย่าง จึงฉันเกลียดแต่ฉันก็ต้องการ ไม่ว่าใคร
อุ๊ยตาย
เกลียดความรักที่
อุ๊ย
ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคนยังคอยจะหามันเรื่อยไป
โอ๊ย
ไม่
เดี๋ยวไหมชีต้าเอาดิ
ที่รู้
ไม่เอาอะ
ใจที่รออยู่
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
ไม่ว่าเอาเลย
อะไรนะ
ไม่ว่าเอาเลย
เกลียดความ
ทำไมอะ
ที่ทำให้เรา ต้องร้องไห้
ทำไมอะ
แต่ยังเหงา
แล้วแต่เอาเลย
ไม่มี
เอาอะไร
ก็ไม่ได้
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
คนเดียวมันยังไม่พอ ก็แค่สักคนเข้ามาทำให้ใจเจ็บช้ำไม่เข้าใจ
ช่วยแนะนำตัวให้เขาฟังหน่อยได้ไหมหนุ่ม
นาธานนะครับ
โอ้โห
เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจ แต่ยังคนยังคอยจะหาเรื่อยไป
สวัสดีค่ะ
เจ็บไหม
สวัสดีจ้าตะวัน
ฉันที่
ครับตะวัน
ใจที่รออยู่
สวัสดีจ้ากอดกอ
คืออะไร No
ค่ะ
no
มันมีในมันถึง
หนูมาร้องปะเนี่ย
รักที่ทำให้เราต้องร้องไห้
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินแล้ว คือพายุ รู้จักพายุไหมช่างพายุเก่าอ่ะ
รู้จักรู้จัก
เขาอยากจะชวนสิริไปเล่น airdrop ด้วยในรอบหน้า
อ๋อได้สิได้เลย ให้พายุส่งข้อความมาได้เลย
ไม่เข้า
เอาเบอร์สิริไปอะ
ฮะ
ไม่มีเบอร์สิริ
เบอร์สิ81548
คุณรัตนะครับเดี๋ยวฟังเพลงอะไรก็ขอ
81548
ได้นะฮะ
81548
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปไงเห็นสิริไปด้วยไงก็เลย
ใช่ค่ะ ทักมาเลย81548
81548
ใช่81548
จะไม่รอดแล้วนะพี่
เดี๋ยวถ้าไงทักเขาไปดับ
เข้ามาก็ผ่านไป
ฮะ
พอดีน้องผม
สองสามคนค่ะ มีลูกสาวด้วย ลูกสาวก็มีมีดเหมือนกัน
ห้อง VIP ใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
เอ้าไปไหนแล้ววะ
ได้จ้ะก็ทักก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ
ได้ได้ได้โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เอาเหรอ
พี่ดาผมสนใจครับพี่หัวเขียวเท่าไหร่ครับ
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดน
โอ้ยมีใครบ้างคะเนี่ยสาว
สวัสดีครับแนะนำตัวตัวเลยปะคะทีละคนเลย
ขอเป็น
ๆน่าทานหรือว่าน่าทานคะ
ช่วย
ลองได้นะครับ
เอางี้ไหมคะ
สวัสดีครับคุณสิริ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไร
เบอร์เกอร์ครับ
อุ๊ยเบอร์เกอร์น่าจะคำใหญ่เต็มปากเต็มคำ
เลยนะ
รักเสียที
อันนี้ต้องลองทานดูก่อน
เป็นเจ้าของอยากมีคน
เอางี้ไหมคะ
อีกคนชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อโอริโอครับ
โอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วคนนี้อะคะ
ชื่อเว
ดูแลอย่างดี
เว
ที่เธอ
โอ้โห
ทำให้ฉันไม่ต้องทน
เวที่แบบมีโปรตีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไม่มีแฟ
โอ้โห
น
พี่สาวชื่ออะไรครับ
ถ่ายรูปคู่แบบม้าสี่คนได้ไหมะเดี๋ยวม้าแอคท่าก่อน
ได้ครับเดี๋ยวหนูถ่ายให้ แต่ต้องให้เขาเก็บรองเท้ากันหมดเลย
เก็บรองเท้าหน่อยได้ไหมคะ
เก็บรองเท้าแล้วไปยืนข้างม้าหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้ สิ่งที่ฉันพูด
โอเคมาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ครับ
ที่ฉัน
หายยังครับ
หายแล้วค่ะ อุ๊ย อีกสองคน
ผู้หญิงคะ
ซ้ายมือ
อยู่ในใจได้ไหมคะ
ให้ทิปน้องๆเสือได้นะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
อ่ะค่ะขอขยับก่อนครับขยับก่อนครับ
ไว้ให้พบวัน
ร้ายกาจคุณสิริร้ายกาจ
ขอเป็น
พี่ที่หัวข้างๆขยับเข้าใกล้ๆหมอม้าหน่อยโอเค คนที่ท่าโคกด้วย
แล้วเราอะ
ช่วยฉันให้เจอรักเสียที
หนึ่งสอง
อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจองมาเธอได้ครอง
วันนี้ไม่หายหน้าเทาไม่หาย
ใจดวงนี้จะคอยความ
โอเคครับหมอม้าโอเคหรือเปล่า
โอเคค่ะ อุ๊ยได้อะไรกันบ้างคะเนี่ย
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน
2 3 1ครับ
ถ้าคุณผู้หญิงสนใจน้องๆสี่คนเหมาได้นะคะ
ม้าเหมาหรือเปล่าม้าเหมาหรือเปล่า
ถ้าเหมาราคาพิเศษคุยกับพนักงานได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ได้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้ทิปก่อนเฉยๆก็ได้ค่ะ 231นะคะ
ครับ
อีกคนอะไรคะแค่ถ่ายรูปเฉยๆค่ะ
430ครับ
เลขอะไรคะอีกคนนึงอีก2คน
769ครับ
พี่สาวชื่ออะไรเหรอครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่ออะไรคะคนสุดท้าย
ครับ
อะไรนะ
412ครับ
412
พี่สาวชื่ออะไรครับ
โอ้ชื่อโอ้โหชื่อสิริค่ะสิริแค่แวะมาถ่ายรูปนะคะ
โอเคครับ
แบบมาอยู่กับท่ามกลาง
คุณสิริร้ายกาจ
อ๋อให้ติ๊บถ่ายรูปไปแล้วนะคะอยู่นานไม่ได้ค่ะอยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวใจหายค่ะเดี๋ยวใจจะหายค่ะ
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ
อุ้ยไม่ได้ทำนานวันนี้ทำงานไม่เหนื่อยเลยค่ะ
แบบเหนื่อยให้พวกผมนวดให้ได้นะครับ
อุ้ยโอ้โหรอบหน้าได้ไหมคะอาทิตย์หน้ามีอีกไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันเลยครับเพราะว่าผมอาจจะมาแบบเป็นพิเศษเฉยๆครับ
ว้าว
หนูไปซ่อมรถก่อนนะมาม่า
โอเค
ช่วยมาเลยค่ะเอ้าเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
คุณสิริ
ค่ะค่ะ
อ๋อนี่ไง
ได้เลยค่ะ
แล้วคุณหมอ
กับคุณแดกเลยครับผม
อะไรนะคะ
คุณหมออะไรคะ
โอ้อุ้ย
ขอเพลงเข้ากันมาได้
ไม่อยู่ก็คือไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
ไม่อยู่คือไม่มีอะไรคะ
เราต้องมาสนุกนะ
ใช่ค่ะอะไรอะอะไรของเขาเอ่ยนี่เรามาแค่เที่ยวค่ะเรามาท่องเที่ยวค่ะเขาเรียกว่าสถานบันเทิงสถานบันเทิง
เราต้องลองแล้วแหละคุณสิริค่ะหน้า
คะ
หน้าเราต้องลองแล้วแหละคุณสิริ
ค่ะครั้งหน้าต้องลองค่ะอันนี้แค่ survey ก่อน
ประเดิมก่อน
ว่าเลิกกันต้องอดทน
อยู่นานไม่ได้ค่ะเดี๋ยวใจหาย
ไม่น่าหายนะ
พี่ไม่ทิ้งสายจริงว่ะ
เด็กดีมาหน่อยครับเด็กดีเด็กดี
โอ้มันไม่มาดิ
ดาวเดี๋ยวไปดาว
นาด้วงนาด้วงสวัสดีค่ะนี่หนูไม่ได้รับงานเสริมหนูมาดูเสือดาวค่ะนายเสือดาว
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
มีนายเสือดาวด้วยตรงนู้นอ่ะ
คุณลานะหรือเปล่า โอเคค่ะคุณลานะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ไม่ได้เสียงมันไม่ได้เสียง
สวัสดีครับพี่แต่ผมไม่เห็นพี่
เชิญเข้าไปข้างในได้เลยค่ะคนที่จองห้องไว้
เรียกดำเรียกดำดำ
คุณลานะ
ไปไปครับไปไปใครคนนึงแต่ว่า
คุณลากับ
เจ๊เจ๊
เพื่อนอีก3 คนเป็น4 คนนะคะ
ที่จองคุณลานะที่จองห้องไว้เข้าไปข้างในได้เลยค่ะ สูงสุดได้แค่4 คนนะคะ
ชิ้นเรียงมีด้วย
สูงสุด4 คน
โคตรเยอะเลย
คนเยอะอะ ไม่ไหวไม่ไหวคนเยอะเริ่มไม่เยอะ